ครับหลังจากที่เคยเข้าชั้นเรียนไปแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูว่า เราจะเข้าชั้นเรียนอีกครั้งได้ยังไง วิธีการนะครับก็ย้อนกลับไปเหมือนเดิมก็คือเปิด Google Chrome ขึ้นมาครับ นะครับพิมพ์คำว่าอะไรครับ classroom.google.com นะครับ Enter ก็จะเข้าไปสู่หน้าส่วนของ Classroom หน้าเดิมนะครับ ไปที่ Classroom ครับ ใส่รหัส อีเมลของนักเรียนนะครับ รหัสประจำตัวนักเรียน ตามด้วย เว็บ1.dara.ac.th กดถัดไป รหัสผ่านครับ กดถัดไป ก็จะเข้าสู่ หน้าจอของ Google Classroom จะเห็นว่าเราจะมี ห้องเกิดขึ้นมา1ห้องนะครับ ก็ ถ้าใครเข้าห้องป.1 ก็จะเขียนว่าป.1 ห้องทดลอง ใครม.3 ก็จะเป็นม.3 ห้องทดลองนะครับก็จะเป็นตามนี้ นะครับ จากนั้นวิธีเข้าไปนะครับก็กดที่ห้องได้เลยครับกดคลิก ตอนนี้เราก็กลับมา เรียนรู้ในห้องเรียนได้แล้วนะครับ จะเห็นว่ามีการ แจ้งเตือนมานะครับไม่มีอะไรครับก็คือ แนะนำส่วนประกอบของ ส่วนประกอบต่างๆของห้องเรียนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเรารับทราบแล้วก็กดรับทราบแค่นั้นเอง ครับแค่นี้ครับ กรณีหนึ่งนะครับ หากเราเคยเข้าใน Google Classroom มาก่อนแล้ว แล้วก็เบราว์เซอร์มันจำนะครับรหัสผ่านของเราไว้นะครับ ก็สามารถ เมื่อกดคำว่า classroom.google.com นะครับก็จะเข้าสู่ห้องเรียนได้เลยนะครับ เหมือนกัน หรือจะเข้าผ่าน Gmail ก็ได้ ถ้ายังใช้ กำลังเช็คเมลอยู่นะครับเราสามารถเข้าผ่านหน้าของอีเมลได้นะครับก็ไปที่ แอปพลิเคชัน Google นะครับ 9 จุด คลิก จะมีคำว่า Classroom อยู่ ก็เข้าทางนี้ก็ได้ เหมือนกัน